สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับพามาอยู่กันที่ห่างจากหาดวอนหรือว่าเลยมาหาดจากบางแสนประมาณไม่ถึงกิโลครับจะเป็นหาดวอนนะครับผมหาดวอนนภาเนี่ยจะอยู่เลยจากหาดบางแสนที่เป็นชายหาดนะครับด้านหน้าก็จะเดินไปก็จะมีชายหาดเล็กๆนะครับจะเล็กกว่าหาดบางแสนแต่ท้ายคลิปแอดมินจะพาไปดูตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน Black Moon นะครับที่บางแสนสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำนะครับผม พักได้สูงสุด ยี่สิบ ท่านเป็นบ้านชั้นเดียวโมเดิร์นนะครับแล้วมีบาร์อยู่ด้านนอกสระว่ายน้ำส่วนตัวพร้อมคาราโอเกะ นะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันออด้านนอกนะครับตรงนี้ลืมบอกว่าจอดรถได้ถ้าเป็นรถรถเล็กนะครับจอดได้หกท่านไอ้หกคันแต่ถ้าเป็นรถใหญ่อย่างเงี้ยครับ Fortuner กระบะอะไรเงี้ยจะจอดได้ห้าคัน นะครับอันนี้อ่าแล้วเดินเข้ามานะครับจะเป็นทางทางลาดตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ นี่จะเป็นบาร์ แบบนี้ครับเป็นเคาน์เตอร์บาร์สามารถ อ่าเพื่อนๆใครอยากมีฝีมือนะครับ ตำบาร์บีคิวสเต็กหรือว่าชงค็อกเทลนะครับ นะครับจะเป็นบาร์แบบนี้แล้วบรรยากาศจะเห็นเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่าแต่ที่นี่ มีกฎอยู่อย่างหนึ่งครับห้ามเสียงดังนอกอาคารหลังสี่ทุ่มถึงหกโมงเช้า นะครับผมเพราะว่าที่นี่เทศบาลและก็สภ.เมืองแสนสุขครับเขาขอความร่วมมือมานะครับตรงนี้จะเป็นสวนหินมีโต๊ะม้าหินมีเก้าอี้ทั้งนั่งในร่มด้านนอกด้วยแล้วก็มีต้นปาล์มด้วยนะครับผม ส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นอ่าไม่ได้ติดกับใครนะครับแต่ว่าด้านหลังจะมีที่พักอยู่นะครับต้องรบกวนนิดนึง นะฮะแต่ถ้าหลังสี่ทุ่มแล้วแอดมินแนะนำให้เข้ามาในนี้ครับ อ่าเราสามารถจัดกิจกรรมตรงนี้ได้เลย นะครับมีเคาน์เตอร์ขนาดใหญ่เช่นกัน มีอุปกรณ์ครัวแก้วน้ำจานชามเขียงครกหม้ออบลมร้อนเตาบาอ่าไมโครเวฟนะครับเครื่องปั่นผลไม้อะไรทุกอย่างนะครับครบเลยนะครับตู้เย็นตรงนี้ก็นั่งเรียงสามารถ take view ด้านนอกได้เช่นกันแล้วแอร์เย็นด้วยนะครับส่วนตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นห้องน้ำที่สามารถอาบน้ำได้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับมี เครื่องทำน้ำอุ่นและ rain shower ข้างในไม่ต้องกลัวร้อนครับด้านนี้จะมีแอร์ทั้งหมดถึงสามตัวด้วยกันนะครับอันนี้ขออนุญาตอันนี้นิดนึงครับพอดีอันนี้เขายังไม่ได้ยกออกไปซ่อมนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น เก้าอี้โซฟาขนาดใหญ่พร้อมคาราโอเกะแบบ YouTube และนั่งนะครับมีนั่งให้ดูเลยจะเห็นวิวแบบนี้เลยแล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับอ่าข้างบน high ceiling ค่อนข้างสูงครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนแต่ละห้องกันครับ เราเข้ามาดูห้องนอนห้องแรกนะครับ ห้องแรกก็จะติดกับสระว่ายน้ำก็จะเป็นวิวแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีที่โต๊ะแต่งหน้าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเตียงห้าฟุตนะครับ เป็นห้อง Family ค่อนข้างนอนได้เยอะมากๆเลยนะครับ นอนได้ถึง สอง สี่ หก แปด นะครับ ข้างบนเป็นการเสริมสิบนะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็มีการเสริมคือ ปกติห้องนี้จะเป็นห้อง Family นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่สองกันครับ ออกมาตอนนี้มีไฟเทคแล้วก็มีกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ชูชีพ แล้วก็ตัวนี้ครับสัญลักษณ์ Black Moon แล้วก็ที่นั่งเล่นนะครับ จะเป็นการ take view กลับไปแบบนี้นะครับ ห้องนอนห้องที่สองนะครับ ตรงนี้จะเป็น มีโซฟา ห้องนอนห้องนี้จะขนาดใหญ่นิดนึงจะเป็นเตียงหกฟุต แล้วก็มี โต๊ะแบบนี้ครับ เคาน์เตอร์ยาวเลยที่แขวนเสื้อผ้าห้องน้ำในตัวเช่นกันครับ ห้องน้ำในตัวจะอยู่ตรงนี้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนอีกสองห้องสุดท้ายกันครับ ห้องนอน ห้องที่สามครับก็จะเป็นเตียงหกฟุตเหมือนกันแต่ห้องจะขนาดเล็กแต่มีห้องน้ำในตัวเช่นกันครับผมห้องน้ำในตัวแยกโซนเปียกแห้งที่นี่ตกแต่งห้องน้ำเหมือนกันห้องนี้สามารถ take view แบบนี้ได้ครับเห็นสระเห็น สไลเดอร์แล้วก็เห็นบาร์นะครับตรงนี้ก็จะปิดม่านกันแล้วก็ห้องนอนห้องสุดท้ายครับผมจะอารมณ์เดียวกันเลยครับ อ่าให้ดูนิดนึงก็จะเป็นเตียงขนาดหกฟุตเช่นกัน นะครับห้องน้ำในตัวเช่นกันโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ตรงนี้นะครับ take view แบบนี้ นะครับผมห้องน้ำโอเคครับเดี๋ยวเราท้ายคลิปเดี๋ยวเราไปดู ชายหาดกันนะครับผมประมาณแจ้งไว้ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรแต่แอดมินครั้งนี้จะขออนุญาตขับรถพาไปชม นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมทะเลกันครับ นี่ครับแอดมินขออนุญาตขับรถนะครับอ่านะครับจริงๆเดินได้นะครับเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยครับตรงปากซอยนี้ก็เป็นชายหาดแล้วแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยวอะไรเลยนะครับผมด้านซ้ายด้านขวาอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีพวกหอพักแล้วก็ อ่า ส่วนใหญ่จะเป็นหอพักครับผม นะครับแล้วก็ลานจอดรถนะครับ อ่าแอดมินไม่ได้ตัดนะครับลองจับเวลากันดูได้ นะครับ อ่าเรามาถึงปากซอยแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูทะเลกันครับผม เนี่ยครับเราออกมาแล้วครับตอนนี้เราถึงชายหาดแล้วตอนด้านหน้านะครับจะมีอ่าเป็นเตียงผ้าใบแล้วก็มีร้านอาหารคอยบริการด้วยนะครับผมตรงหาดวอนก็จะมีหาดจะพื้นที่ตรงนี้จะสั้นกว่าตรงหาดบางแสนนิดนึงแต่ก็นั่งเล่นเล่นน้ำทะเลได้เช่นกันนะครับผมหากใครสนใจนะครับมาติดต่ออ่า เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม ได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ